ชินโยชิดะปัจจุบันเป็นผู้ช่วยโค้ชและนักสถิติของทีมวองเดิฟนองซีวอลเลย์บอลในลีกฝรั่งเศสในทีมชาติญี่ปุ่นชินทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์สถิติและล่ามให้กับทีมชาติญี่ปุ่นหญิงในรายการ VNL 2025 และชิงแชมป์โลก 2025 ชินโยชิดะเคยมาช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องสถิติให้กับทีมชาติไทยและเป็นที่รู้จักของแฟนวอลเลย์บอลไทยชินโยชิดะและบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์รู้จักกันตอนที่บีมเล่นให้กับสโมสรคุโรเบะอควาเฟรี่ในลีกญี่ปุ่นและชินโยชิดะก็ทำงานอยู่ในทีมนั้นมีข่าวว่าชินโยชิดะเป็นผู้ชักชวนให้บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ไปเล่นให้กับสโมสรวองเดิฟนองซีวอลเลย์บอลในฝรั่งเศสแฟนวอลเลย์บอลไทยมักจะแซวเขาว่าเป็นว่าที่เขยไทยเนื่องจากความสนิทสนมและโมเมนต์ที่น่ารักของทั้งสองคนความคิดเห็นนี้บอกว่าปีที่แล้วเขาสองคนอยู่เยอรมันปีนี้เขาสองคนอยู่ฝรั่งเศสขอให้ประสบความสำเร็จนะคะชินเป็นคนที่คอยช่วยผลักดันและเป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยสุดยอดค่ะหล่อมากเขยไทยเก่งมีความสามารถมากสมกับน้องบีมเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันดีมากค่ะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ารักที่สุดรักนะชินบีมรักกันนานๆนะเป็นกำลังใจให้จ้าลูกสาวฉันสวยต้องเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆอยู่แล้วยินดีกับน้องด้วยค่ะสาวบ้านเราก็น่ารักซะด้วยสิรู้สึกว่าเรากำลังเสียดุลให้ญี่ปุ่นนะ